สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของหนุ่ยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้หนุ่ยก็จะมาพูดถึงเรื่องของการศึกษาต่อที่ Tokyo Institute of Technology ครับในตอนนี้นะที่ Tokyo Tech หรือมหาวิทยาลัยที่หนุ่ยกำลังศึกษาต่ออยู่นี้นะครับเขาก็เปิดรับสมัครในการที่จะให้นักศึกษาต่างชาตินะครับ สมัครเข้ามาศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกนะครับแล้วก็เป็นโครงการที่หนุ่ยเคยสมัครเข้ามานั่นก็คือ IGPA หรือว่า International Graduate Program นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็จะเปิดรับสมัครนะ โดยเปิดมาตั้งแต่วันเดือน September สองพันยี่สิบ นะครับ จะเปิดไปจนถึงตอนเดือนธันวาคมนะครับ หรือ December สองพันยี่สิบ สำหรับนักศึกษาที่มีความประสงค์ที่จะมาศึกษาต่อในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งมันก็จะมีรายละเอียด detail อะไรต่างๆ อยู่หลายประการอยู่เหมือนกันนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ในการลงลึกการแบ่งปันประสบการณ์ข้อมูลต่างๆ ในภาพกว้างเนี่ยหนุ่ยได้ทำการบันทึกเอาไว้แล้วนะครับ ในคลิปวิดีโอก่อนๆ นั่นคือคลิปแชร์ประสบการณ์การสมัครทุนรัฐบาลญี่ปุ่นแบบ University Recommendation นะครับ ในคลิปวิดีโอของช่องหนุ่ยนั่นเองนะ สามารถที่จะเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับใครที่มีความสนใจนะ และเดี๋ยวหนุ่ยก็จะมาอธิบายในส่วนของรายละเอียดบางอย่างนะครับ ที่ อาจจะมีความแตกต่างบ้างหรือว่าบางอย่างที่มีความสำคัญนะครับหนุ่ยก็จะพยายามสอดแทรกเข้าไปสำหรับในปีนี้นะครับ ซึ่งเขาเปิดรับสมัครตอนนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเราสามารถดูข้อมูลได้จากที่ไหนอย่างไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลย ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่หน้าของ Tokyo Tech นะครับ เว็บไซต์ของ Tokyo Tech ในส่วนของ International Graduate Program A นะครับ ก็เพื่อนๆก็จะเห็นอันนี้เนี่ยเขาก็จะประกาศรับสมัครของนักศึกษาที่จะเข้ามาใน September สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าเดือนกันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าปีหน้านั่นเองนะครับ ก็สำหรับจำนวนนักศึกษาเนี่ยก็รับสมัครหลายจำนวนเลยทีเดียวนะครับ ในแต่ละ department หรือว่าแต่ละภาควิชานะครับ ในส่วนของประเภทในการสมัครเนี่ยเราสามารถที่จะสมัครได้ทั้งมีอยู่ สอง แบบนะครับ คือ Integrated Doctoral Education Program กับ Master's Program นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในแบบแรกนะ คือ Integrated Doctoral Education Program แต่ว่า Master Program เนี่ยจะมีในส่วนของเอ่อคนที่จะสมัครในพวกหมวดด้าน Civil ด้าน Architecture โยธาเอ่อสถาปัตยกรรมอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ แล้วก็ Application Period เนี่ยเขาเริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็จะหมดเขตในเดือน ธันวาคมนะครับ วันที่ แปด สองพันยี่สิบ เช่นกันนะครับสำหรับในเริ่มแรกเลยถ้าหากว่าใครยังไม่รู้ว่าจะสมัครกับอาจารย์ท่านไหนอะไรอย่างไรนะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูที่ list of faculties นะครับ IGPA สองพันยี่สิบเอ็ด ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เขาก็จะแยกหมวดหมู่มาให้นะ International Graduate Program in Science for Innovative Leaders อะไรเนี่ย อันนี้เขาจะเป็นลักษณะของ โครงการนะที่เราอยากจะสมัครเข้าไปเนี่ย อันนี้มันก็จะมีอยู่ทั้งหมด หก โครงการด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะไล่ให้ดูนะ อย่างอันแรกเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะหมวดหมู่ของทางด้านเอ่อ Pure Science ต่างๆนะ จะมี Mathematics Physics Chemistry อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เขาจะบุในส่วนของ Professor ศาสตราจารย์ต่างๆนะ ชื่อศาสตราจารย์ แล้วก็งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับศาสตราจารย์ท่านนั้นนะครับ ก็จะมีหัวข้อต่างๆนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมี graduate major ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสาขาทางด้านศาสตร์วิชา อย่างอันนี้ก็เป็นด้านคณิตศาสตร์นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะมี Physics นะครับ แล้วก็เคมีนะครับ แล้วก็จะมี Earth and Planetary Sciences นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูกันได้นะครับ ในหมวดที่สองนะก็จะเป็น Super Smart Society Engineering Program นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมวดวิศวะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องกลนะครับ แล้วก็ไฟฟ้าต่างๆนะ อันนี้ก็จะมี Electrical Electronic นะครับ มี System Control Engineering นะครับ ด้านไฟฟ้าทั้งหลายแหล่ Information Communication นะครับ ก็จะอยู่ในหมวดหมู่ตรงนี้ รวมถึง Industrial Engineering Academics ด้วยนะครับ ในส่วนของต่อมาเนี่ยก็จะเป็นโปรแกรม Interdisciplinary Education Program on Material Research and Development Synergized by Data Science for Advanced Human Resource นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับด้านวิศวกรรมวัสดุ แล้วก็วิศวกรรมเคมีนะครับ ซึ่งในปัจจุบันก็จะเพิ่มธีมในส่วนของการใช้ Data Science นะครับ การใช้พวก Big Data Analysis นะหนูคิดว่าน่าจะมีการประยุกต์เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้ในการแบบว่า ประมวลผลอย่างมันก็จะช่วยลดในส่วนของการทำการทดลอง ลดการใช้ปริมาณสารเคมี สามารถที่จะทำงานวิจัยได้ผลที่มีความแม่นยำมากขึ้น แล้วก็ประหยัดเวลาต่างๆ อะไรเงี้ยนะครับ ก็อันนี้ถ้าหากว่าเราเข้ามาในหมวดหมู่ตรงนี้เนี่ย ในศาสตร์ทางด้านที่หนุ่ยเรียนอยู่อย่าง Chemical Engineering อย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะนอกจากที่จะได้ความรู้ทางด้านวิศวกรรมเคมี แล้วก็ปูความรู้แน่นๆแล้วเนี่ย ก็ยังได้ความรู้เสริมทางด้านเกี่ยวกับด้านการเขียนโปรแกรม Python เอ ไอ Neural Network หรือว่า Data Analysis ต่างๆ ได้มากขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกข้อดีอย่างหนึ่งนะที่ขอโฆษณาไว้ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ นอกจากนี้ก็จะมี Graduate Program to Foster Global Ecosystem นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Life Science and Technology นะครับ ก็เป็น Bio Process อะไรพวกนี้มันค่อนข้างที่จะมีความก้ำกึ่งก้ำกึ่งกันอยู่นะเดี๋ยวต้องลองเข้าไปดูนะว่าในส่วนของหมวดงานวิจัยเขาเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ เอ ห้า เนี่ยก็จะเป็น Postgraduate Program for Environmental Designers Contributing to Resilient Cities นะครับ อันนี้จะเป็นหมวดของด้านวิศวกรรมโยธา วิศวกรรมสิ่งแวดล้อม Architecture and Building Engineering นะครับ อันนี้ก็เป็นหมวดหมู่ที่มีความเด่นอยู่พอสมควรนะ เพราะว่าทางด้านศาสตร์ทางด้านนี้ก็ค่อนข้างโด่งดังสำหรับ Tokyo Tech เหมือนกันนะครับ มีการสร้างสถาปัตยกรรมต่างๆที่แปลกๆก็มีสามารถรองรับเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะลอง search ดูกันได้นะครับ แล้วก็อันที่อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Global Leader Program for Transdisciplinary Research นะครับ ซึ่ง Transdisciplinary เนี่ยก็คือการรวมศาสตร์ต่างๆนะ อาจจะไม่ได้แบบเจาะจงไปสาขาใดสาขาหนึ่งซะทีเดียวนะ แต่ว่าจะเป็นการรวมศาสตร์นะ อย่างเช่น ไฟฟ้าเคมี ฟิสิกส์ อะไรพวกนี้แบบเอามารวมๆกันนะครับ ก็คนที่เรียนสาขานี้ก็จะได้เรียนในส่วนของวิชาที่เป็นเรียกว่าเป็น main course ในหลากหลาย department เลยทีเดียวในหลากหลาย major นะครับ สามารถที่จะเข้าไปเลือกเรียนแล้วก็เอามาปรับใช้กับงานวิจัยของตัวเองนะครับสำหรับคนที่จะ search หางานวิจัยเนี่ยอาจจะไม่ได้ search แค่ในส่วนของ department หรือ major ที่เราอยากจะเข้าไปโดยตรงอย่างเดียวก็ได้นะ อาจจะดูในส่วนของสาขาวิชาอื่น ถ้าหากว่ามีงานวิจัยที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงหรือว่าตรงกันเนี่ยก็ลองไปสอบถามข้อมูลกับอาจารย์ที่ปรึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปทำงานวิจัยในส่วนของภาควิชาตรงนั้นได้เช่นกันนะครับ ซึ่งในส่วนของการติดต่ออาจารย์เนี่ยมันเป็นในส่วนแรกที่เราจะต้องทำนะครับ เอ่อ เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะ เพื่อที่จะได้ทำข้อตกลง หรือว่าได้มีความเข้าใจในงานวิจัยต่างๆนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปทำงานจริงๆต่อไปเนาะ หลังจากที่เราติดต่อกับทางอาจารย์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการกรอกข้อมูลนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นตัว application requirements ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็น application package นะครับ เราก็สามารถที่จะกด zip ไฟล์ไปเพื่อที่จะดูไฟล์ที่เป็น Word กับ Excel ต่างๆได้นะครับ แต่ตรงนี้หนุ่ยขออนุญาตกด พี ดี เอฟ ไฟล์ให้ดูนะครับ เพื่อที่จะรีวิวสั้นๆนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของอันแรกเนี่ยจะเป็น checklist นะครับ เริ่มจาก name in full นะ จะเริ่ม อันนี้เนี่ยวิธีการเขียนจะเขียนแบบการเขียนของญี่ปุ่นนะครับ โดยที่นำนามสกุลขึ้นก่อนนะครับ แล้วค่อยเขียนด้วยชื่อจริงของเรานะครับ จากนั้น nationality นะครับ ก็เป็นสัญชาติเชื้อชาติของเรานะครับ อย่างคนไทยก็ใส่ไทยนะครับ แล้วก็ในส่วนของโปรแกรมนะครับ เราอยากจะเข้าโปรแกรมไหนนะครับ สามารถเลือกได้ หนึ่ง โปรแกรมนะ แต่สำหรับ หนึ่ง สอง สาม สี่ และโปรแกรมที่หกนี่ครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Integrated Doctoral Education Program ทั้งหมด แต่ในส่วนของ หมวดที่ ห้า นี้นะครับ เราจะต้องเลือกว่าเราจะเข้าไปแค่ Master Program หรือว่าเราจะต่อทั้งโททั้งเอกนะครับ ก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ หลังจากนั้นเนี่ย อย่างที่หนุ่ยบอกไปนะครับว่าเราต้องทำการตกลงแล้วก็หาอาจารย์ศาสตราจารย์ หรือว่ากลุ่มงานวิจัยที่เราอยากจะเข้าไปทำงานให้ได้ซะก่อนนะครับ แล้วก็ได้รับข้อตกลงมีข้อ agreement ร่วมกันเรียบร้อยนะครับ แล้วถึงจะมากรอกตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Department กับ Major ที่เราจะต้องการเข้าไปรวมถึงชื่อของอาจารย์ Supervisor ที่เราจะเข้าไปร่วมทำงานด้วยนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะดูได้จากในส่วนของที่หน่วยให้ดูไฟล์ก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ ในส่วนในส่วนของ Scholarship นะครับ อันนี้จะเป็นทุนรัฐบาลญี่ปุ่นก่อนละกันนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะเพราะว่าทาง IGPA สามารถรับนักศึกษาเข้ามาศึกษาต่อได้หลายคน เพียงแต่คนที่จะได้รับทุนรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะมีอยู่ทั้งหมดไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ เขาจึงต้องมีหมวดตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือมีว่าเราจะสมัครทุนรัฐบาลญี่ปุ่นหรือเปล่า ถ้าเราจะสมัครทุนมันก็จะมีอยู่สอง choice ด้วยกันนะครับ นั่นก็คือถ้าหากว่าเราไม่ได้ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นเราก็จะไม่เข้าศึกษาต่อนะครับ หรือว่าข้อ B เนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ได้ทุนรัฐบาลญี่ปุ่น แต่เราก็ยังอยากจะเรียน เราเรายังอยากจะเข้ามาต่อเรียนต่ออยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย ส่วนข้อที่ C นี่ก็คือเราจะไม่เรียนเอ่อเราจะไม่สมัครทุนรัฐบาลญี่ปุ่นเลยนะครับ แต่ในส่วนของสำหรับท่านใดนะครับที่จะสมัครเอ่อจะเลือกในส่วนของ Choice B แล้วก็ Choice C นะครับ ก็จะมีสิทธิ์ในการสมัคร มงบุคากากุโช Honors Scholarship for Private Finance International Student from Japan Student Services Organization หรือ JASSO นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีความช่วยเหลือได้นะครับ ในประมาณ สี่หมื่นแปดพัน เยนต่อเดือนนะครับ ก็เรียกว่าได้แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้ในระดับหนึ่งนะครับ ในส่วนของข้างล่างนี้นะครับก็จะเป็น checklist ต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็น Application Form เอ่อ Field of Study นะครับ ที่เป็น Research Proposal ต่างๆ Official Academic Transcript นะครับ จากมหาวิทยาลัยของเรา Certificate เอ่อ Confirming Graduation ก็คือเรื่องของ ดีกรีของเรานะ พวกใบปริญญาหรือว่าใบรับรองจากมหาวิทยาลัยว่าจะคาดว่าสำเร็จการศึกษาก่อนการเดินทางมาศึกษาต่อนะครับ แล้วก็ Summary of Thesis or Research นะ อันนี้เราก็จะต้องส่งมาแล้วแต่ว่าเป็น format แบบใดนะครับ แล้วก็ English Proficiency Test Score Report นะ อันนี้ก็จะเป็นผลวัดทักษะภาษาอังกฤษนะครับ อาจจะเป็น TOEFL ไอ เอลส์ หรือว่าใน Tokyo Tech อย่างนี้ก็สามารถที่จะส่ง TOEIC ก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของ recommendation letter จากทางคณบดีหรือดีนนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเคสสำหรับคนที่จะสมัครทุนรัฐบาลญี่ปุ่นสำหรับคนที่จะไม่สมัครทุนรัฐบาลญี่ปุ่นไม่จำเป็นต้องไปขอข้อนี้แต่อย่างใดนะครับ ข้อที่ แปด เป็น evaluation sheet นะครับ with recommendation สำหรับ professor สำหรับ supervisor ของเราที่ประเทศไทยนะครับ ก็อันนี้เราก็ไปมันจะมีแบบฟอร์มให้อาจารย์ท่านได้กรอกอยู่นะครับ เดี๋ยวจะแสดงให้ดูต่อไป ข้อที่ เก้า เป็น consent letter จากทางอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ที่ญี่ปุ่นที่เราได้เลือก แล้วก็ได้ทำข้อตกลงกันเรียบร้อยนะครับ อาจารย์ท่านก็จะส่งเป็น consent letter มา แล้วก็นำตัวนั้นแนบเป็นเอกสารไปนะครับ ถึงที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ แล้วก็ application เอ่อ ข้อ สิบ ก็จะเป็น applicant passport นะครับ passport อันนี้จะเป็น photocopy นะครับ ในในหน้าที่เป็นชื่อเป็นสัญชาติเป็นวันเกิดนะครับ แล้วก็ในส่วนของรูปถ่ายของเรานะครับ แล้วก็ข้อ สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็น application fee นะ ที่จะมี สามหมื่น เยนนะครับ แล้วก็แนบตัว print out ของ payment เอ่อ verification page ของในเว็บไซต์ออกมานะครับ ในส่วนของเอกสารข้อที่ ศูนย์ถึงสอง ก็คือ checklist application form แล้วก็ field of study and study program เนี่ย ให้แนบส่งไปทางอีเมลนะครับ ของ Admission Division ที่ ryugakusei at jim dot titech dot ac dot jp ก่อนที่จะส่งตัว hard copy หรือว่าที่เป็นเอกสารเป็นกระดาษนะครับ ไปที่ Admission Division โดยทางพวกไปรษณีย์อะไรต่างๆ ต่อไปนะครับ ให้ส่งด้วยอีเมลก่อนนะทุกคน แล้วก็ในส่วนของคนที่ข้ออันนี้เป็น application requirement for individual assessment เรื่องของ eligibility นะครับ ก็จะเป็นสำหรับคนที่เรียนยังไม่ไม่ได้สำเร็จการศึกษาขั้นพื้นฐาน สิบหก ปีนะครับ หรือว่าถ้านับแบบไทยก็คือป หนึ่ง ถึงมหาวิทยาลัยปริญญาตรีเนี่ย ถ้าหากว่าใครยังเรียนไม่ครบทั้ง สิบหก ปี หรือมีการข้ามชั้นข้ามชั้นอะไรต่างๆ อะไรเงี้ย เราก็อาจจะต้องเอ่อทำตัว eligibility ตัวนี้นะครับ แต่สำหรับใครที่ follow ตามแผนของการศึกษาของอย่างของไทยของเราอย่างนี้ โดยปกติแล้วก็ก็คือไม่จะต้องไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกรอกแบบฟอร์มตรงนี้แต่อย่างใดนะครับ ในส่วนของการตัดสินเป็นที่สิ้นสุดในก็จะประกาศออกมาในวันที่ สี่ เอ่อมีนาคมนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ อันนี้ก็จะเป็นผลการสอบอะไรต่างๆนะครับ แต่ในส่วนของผลทุนเนี่ยก็อาจจะต้องรอต่อไปสักนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของแบบสอบถามต่างๆนะครับ มันก็จะมีสำหรับคนที่จะสมัครทุนรัฐบาลญี่ปุ่นจะต้องตอบในส่วนตรงนี้นะครับ เรื่องของสถานทูตญี่ปุ่นในบ้านเมืองของเรา แล้วก็ในเรื่องของ International Airport นะครับ ที่อยู่ใกล้กับบ้านของเรานะ อย่างคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย มันก็จะมีสุวรรณภูมิ Airport นะครับ หรือว่าดอนเมืองก็ได้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ ที่อยู่อาศัยหรือว่าเบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในเดือน July สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็จะต้องติ๊กในส่วนของ I will move to following address นะครับ แต่ว่าหากว่าสิ่งต่างเหล่านั้นเนี่ยมีความใกล้ มีความเหมือนกันกับใน application form นะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกรอกในส่วนของ address phone number กับอีเมลใหม่แต่อย่างใดนะครับ ก็เพียงติ๊กอันแรกเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของ application form นะครับ ถึงแม้ว่าข้างบนจะเขียนว่า research student นะครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลแต่อย่างใดนะครับ ในการสมัครในส่วนของ master degree กับหรือว่า integrated doctoral program ตัวนี้เนี่ย เราจะเข้าไปเป็นในฐานะนักศึกษาปริญญาโทในเบื้องต้นเลยนะครับ ไม่จะไม่จำเป็นต้องไปเป็น research student ก่อนแต่อย่างใดนะครับ คราวนี้ก็ ในส่วนของการกรอกข้อมูลอะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูคลิปวิดีโอที่หนุ่ยได้ทำการอัดไว้ในส่วนของเอ่อการกรอกแบบฟอร์มการสมัครของทุนรัฐบาลญี่ปุ่นแบบ Embassy Recommendation ได้นะครับ ซึ่งลักษณะการกรอกข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยนะครับหนุ่ยขอไม่ลงในในรายละเอียดในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในส่วนของ Field of Study and Research Plan ก็เช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั่วไปรวมถึงข้อมูลของงานวิจัยที่เราศึกษาอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็ Topic Research ที่เราอยากจะไปทำในอนาคตนะครับ รวมถึง Study Program in Japan ว่าเรามีเป้าหมายในอนาคตอย่างไรนะครับ สามารถที่จะเขียนข้อ หนึ่ง ข้อ สอง และข้อ สาม นะครับ อยู่ภายใน สอง หน้ากระดาษนี้เท่านั้นนะครับทุกคน คราวนี้ในส่วนของ evaluation sheet with recommendation นี้ให้อาจารย์ที่ปรึกษาที่ไทยนะครับเป็นคนกรอกนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ชื่อของผู้สมัครนะครับ แล้วก็การประเมินต่างๆนะครับ ก็จะมีหลายด้านไม่ว่าจะเป็น academic performance intellectual potential creativity and originality maturity ability to work with others นะครับ ท่านอาจารย์ก็จะเป็นคนที่ประเมินนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการเขียนในส่วนของ qualification แล้วก็ potential หรือศักยภาพต่างๆของผู้สมัครนะครับ และด้านล่างก็จะเป็นสรุปสุดท้ายรวมถึงข้อมูลส่วนตัวของท่านอาจารย์ที่ทำการทำการประเมินให้เราต่อไปนะครับ อันนี้ก็หมดแล้วนะครับสำหรับเอกสารต่างๆนะก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ อาจจะข้อมูลยิบย่อยต่างๆ สามารถที่จะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปวิดีโอของหนุ่ยได้นะครับ หรือว่า ท่านใดอยากจะสอบถามในใต้คลิปวิดีโอก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ในส่วนของคอนเทนต์ในหน้าเว็บนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของเนื้อหาทั่วไปนะครับ แล้วก็โปรแกรมต่างๆ อย่างที่หนุ่ยบอกไปแล้วนะครับ ในส่วนของทั้งหมด หก โปรแกรมนะครับ ก็จะมีระบุให้ดูเลยนะครับว่าดีกรีของโปรแกรมเนี่ย สามารถสมัครได้แบบไหน นะครับ แล้วก็ในหน้าเว็บไซต์ของแต่ละแต่ละโปรแกรมเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดนะครับ ที่จะโชว์ให้ดูในส่วนอย่างนี้เขาก็จะมีเป็นลักษณะเป็นภาพ แล้วก็เป็นข้อมูลรายละเอียดนะครับ เชิงลึกให้เราได้เห็นนะว่าโครงสร้างของการศึกษาต่างๆเนี่ยเราจะต้องเป็นไปใน plan ลักษณะแบบใดบ้าง แล้วก็ระยะเวลาในการศึกษาเนี่ยจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่อะไรอย่างไรนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะไปดูข้อมูลกันได้เพิ่มเติมเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนต่อมานะครับเขาก็จะระบุว่า Integrated Doctoral Education Program เป็นอย่างไร Master's Program เป็นอย่างไรนะครับ ท่านใดที่มีความสนใจสามารถไปศึกษาได้เบื้องเบื้องต้นเลยนะครับสำหรับคนที่จะมาเรียนปริญญาโทนะจะต้องเก็บหน่วยกิตทั้งหมด สามสิบ หน่วยกิตนะครับ ในส่วนของปริญญาเอกก็จะใช้ประมาณ ยี่สิบสี่ หน่วยกิตด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ eligibility อย่างที่บอกไปนะครับสำหรับคนที่มีคุณสมบัติ ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ครบแล้วนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องกรอกในส่วนตรงนี้แต่อย่างใด แต่เพียงแต่ว่าคนที่ในข้อ สาม ข้อ สี่ ข้อ ห้า นะครับ อันนี้เนี่ยอาจจะต้องดูในส่วนของการกรอก eligibility condition เพิ่มเติมนะครับ ก็อาจจะต้องไปศึกษากันเพิ่มเติมในส่วนตรงนี้ แต่โดยทั่วไปแล้วคนที่ follow ตามการศึกษา สิบหก ปีตั้งแต่ป หนึ่ง จนถึง ระดับชั้นมหาวิทยาลัยปริญญาตรีเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปดูในส่วนตรงนี้มากนักนะครับ ในส่วนของ application procedure นะครับ อันนี้เนี่ยหนุ่ยได้ทำรายละเอียดต่างๆไว้แล้วนะครับ ในคลิปวิดีโอที่เป็นตัว ประสบการณ์นะครับ แชร์ประสบการณ์ขั้นตอนการสมัครแบบทุนรัฐบาลญี่ปุ่นแบบ University Recommendation นะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยนะครับ ว่าในแต่ละขั้นตอนเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นตั้งแต่การหาอาจารย์ที่ปรึกษาที่ญี่ปุ่นนะครับ รวมไปถึงจนไปถึงขั้นตอนที่กำลังจะเดินทางมาที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ในส่วนของเอ่อทุนรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ไปไล่ให้ดูในข้อที่ เจ็ด ต่อไปนะ เดี๋ยวตอนนี้มาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ ค่าเล่าเรียนอ่ะอันนี้ค่าเล่าเรียนนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ขอทุนรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ย มันก็จะมีค่าในการเอ่อ enrollment fee นะ ค่าเบื้องค่าค่าแรกเข้าเบื้องต้นเนี่ย สองแสนแปดหมื่นสองพัน เยนนะครับ แล้วก็ค่าเทอมในแต่ละปีเนี่ย หกแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อย เยนนะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะลองคูณดูดูลองคูณดูได้นะครับว่าในแต่ละ ปี ถ้าหากว่าเรียนหลักสูตรปริญญาโทก็ประมาณ สอง ปี ปริญญาเอกก็ประมาณ สาม ปี จะต้องใช้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะครับ คราวนี้ในส่วนของ scholarship หรือทุนการศึกษานะครับ ทุนมงเนี่ยถ้าเป็นปริญญาโทจะได้ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน เยนต่อเดือนนะครับ แต่ถ้าเป็นปริญญาเอกได้ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน เยนต่อเดือน ในส่วนของทุนยัง cover ไปในส่วนของการเดินทางจากไทยมาที่ญี่ปุ่นนะครับ ในรอบแรกและท้ายที่สุดก็คือจากบินจากญี่ปุ่นกลับไปที่ประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นเที่ยวบินฟรีนะครับ ในส่วนของ อ่าการสมัครเนี่ยคนที่จะคุณสมบัติอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะดูได้นะครับจากที่เว็บไซต์ตรงนี้ได้เลยนะครับเขาจะมีรายละเอียดในส่วนของเอ่อสัญชาติอายุ academic background อะไรต่างๆนะครับ สามารถที่จะไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ แต่ว่าในส่วนของเอ่อจำนวนที่นั่งของทุนรัฐบาลญี่ปุ่นในโครงการ IGPA นี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จะมีเท่าไหร่นะครับ เราไปดูกันนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ แบ่งแยกออกเป็น หก โปรแกรมนะครับ โปรแกรมแรกที่จะเป็นพวก Pure Science อะไรต่างๆ ก็จะเป็น A Field นะครับ หนึ่งถึงสอง คนนะครับ Super Smart Society Engineering Program ประมาณ แปด คนนะครับ ในส่วนของเครื่องกลไฟฟ้านะครับเอ่อต่างๆ แล้วก็หมวดที่ สาม เป็น Chemical กับ Material Engineering นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งถึงสอง คน เอ่อหมวดที่ สี่ นะครับ ที่จะเป็น Foster Global Ecosystem เป็น Life Science and Technology นะครับ ประมาณ แปด คนนะครับ ข้อที่ ห้า เนี่ยจะเป็นพวก Environment แล้วก็พวก เอ่อ โยธา Architecture สถาปัตยกรรมนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะ ปริญญาโท สาม แล้วก็ Integrated Doctoral Program ห้า คนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Global Leader Program for Transdisciplinary Research นะครับ ก็มีประมาณ หนึ่งถึงสอง คนนะครับ เป็น A Field คราวนี้ถ้าหากว่าไม่ได้ทุนมง แต่ว่าอยากจะเอา จัสโซ นะครับ อาจจะมีข้อบังคับในส่วนของเอ่อภาษานิดนึงนะครับ ว่าอย่างน้อยภาษาญี่ปุ่นอาจจะต้อง เจ แอล พี ที Level หนึ่ง หรือ สอง หรือว่าถ้าจะใช้ภาษาญี่เอ่อภาษาอังกฤษในการวัดผลนะครับ ก็จะต้องอยู่ในเอ่อ Level บี สอง ขึ้นไปนะครับ ในการวัดผลแบบ ซี อี เอฟ อาร์ นะครับ คราวนี้ถ้าหากว่าใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ลองทักเข้าไปถามทางเอ่อ Admission Division นะครับ ที่อีเมล ryugakusei at jim dot titech dot ac dot jp โดยจั่วหัวไว้ ดังนี้นะครับ question IGPA สองพันยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า underscore แล้วก็ตามด้วยชื่อผู้สมัครเลยนะครับ
ครับเพื่อนๆสำหรับข้อมูลต่างๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนยังมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าชอบคลิปวิดีโอของหนุ่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย